สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งก็ขึ้นไปบนหลังคานะคะทุกคนจ๋า เมื่อวานให้ช่างมาดูเขาลืมเอาของอะไรลงมาไม่รู้เนาะ วันนี้นางก็ขึ้นไปดูเช็คดูอีกครั้งหนึ่ง เขาสงสัยเนาะ กำลังจะลงมา นางก็จะทำงานนะคะ รอบบ้านนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมของป้านุชนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ยข้างล่างข้างล่างนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมของป้านะ ป้ามีสวนหย่อมหลายที่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ใช่นะคะ ป้านุชชอบปลูกดอกไม้ ที่ที่ ตรงนี้ก็คือองุ่น ตรงนู้นก็ใช่นะคะ ที่ถ่ายคลิปแรกอ่ะ อันนี้ก็องุ่นนะคะ ซื้อมาปลูกไว้ให้มันลามขึ้นไปข้างบน นี่สวยงามไหมคะ ป้านุชชอบทำ ทำอะไรที่มันสวยงามเนาะ <laughs> เนี่ย สวนหย่อมน้อยๆของป้านุช ป้าชอบชอบทำอะไรที่มัน สวยงาม บางคนเขาบอกว่าป้าป้านุชบ้าหรือเปล่า ปลูกแต่ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ ก็ป้าชอบนะคะทุกคนจ้า เออ ป้าชอบมาก อยู่รอบเลย <laughs> ทำไปเนาะ เรารัก เรารักต้นไม้เราก็ทำไป อืม ตรงไหนที่มันเป็นสวน อันนี้ไม่ใช่สวนนะคะ นี่เป็นสวนกระเด็นของป้าเนาะ คือดอกไม้อะทุกอย่าง บาง บาง บางต้นไม้ป้านุชก็เอามาจากสวีเดนเนาะ นะคะทุกคน เนี่ยดอกไม้ที่น่ารักของป้าจังเลย แต่ป้ายังไม่รู้เขาชื่ออะไรมั่งเนาะป้าลืมเดี๋ยวป้าจะเขียนชื่อแล้วก็มาตั้งไว้ ป้าจะต้องทำให้ได้เพราะว่าเนี่ยดู ดอกไม้ป้าก็หายนะคะทุกคนจ๋ามัวแต่ไปประเทศนอกเนาะ อยู่ทางนี้เขาก็ดูไม่ทั่วไม่ถึง เนี่ย นี่แหละอันนี้สวนสวนหลังบ้าน ก็จะรกหน่อยหนึ่งไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่ สวนกระเด็นน้อยๆของป้านุช <laughs> คือหลังบ้านเมื่อวานนี้ลืมถ่ายคลิปไว้เมื่อวานนี้เพื่อนเพื่อนเกมมาหา ก็นั่งดื่มเบียร์กันสักนิดสักหน่อยเนาะสังสรรค์ ป้าป้านุชมาได้เจ็ดวัน เพื่อนเขาก็อยากจะมาหา ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่คือหลังบ้าน ก็แบบป้าจะอยู่แบบธรรมชาติไม่สวยไม่งามนะคะทุกคนจ๋า อยู่แบบธรรมชาตินะคะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ป้านุชด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพื่อจะดูคลิปของป้าต่อไปนะคะทุกคน คลิปสั้นยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ <laughs> กลัวล้ม บ๊ายบายนะคะทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็กับสวนกระเด็นเหมือนกันนะคะทุกคนจ๋า โฮลัน
What?
เฮ้ย
Hey? Hey?
<laughs>